สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี ดูอะไรกันนักหนาดูแต่ช่องเดิมไม่เบื่อบ่
ช่องกระดอกกระลัด ดู
ว่ากินไหม
โอ้ ท่อใหญ่ ครับสวัสดียามเย็นนะครับ ดินติดเต็มเลยครับ ดินนี้ไม่ค่อยติดนะครับ <laughs> โอ้
มันงัดเหมือนกันใช่ไหมกูก็ตายข้างหนึ่ง ข้างนี้แหละ
ทางนี้
ยืมเหล็กมา
เลิกงานแล้วนะครับวันนี้
มึงเคาะหูมันอ้อยเคาะน็อตมันอ่ะ ไม่ได้กินเดียว ฮะ นี่ไงเรา
นอน ฮะ นัดเอามา ไป
<laughs>
ไป ถ่ายมองหน้า
เออเอาละ เอาอีก
เจ็บไหม
<laughs>
ไม่เจ็บ
ดูแล้วสิเฮ้ยพี่ผมเหลืออีก14 นาทีเอง
ทำไมว่า14นี่
กลับบ้าน
ไป <laughs> 14
ไปเล่ากินเหล้าก่อน
สี่ทีอะไรบอกว่าเลิกงาน
เดี๋ยวไปส่งเมียอยู่ดึก
ส่งมานี่นะ
พรุ่งนี้อิสระไม่มีใครตาม
ดีแล้ว
ลืมดีกว่ากูทิ้งคนไม่รู้ดีกว่า
ทุกคนต้องมีหน้าที่
สิบอย่างในการหนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาแต่น้ำมัน
<laughs> เอ้า
สี่
ในรถไทยเหรอ
โจ
ไปโน่น
โยขับมา
ที่ฟิล์มตัวใหม่
ฮะ
มันเป็นอันนี้กล้อง ตัวใหม่
สี่มาม่าไตรกระปองสี่มาม่าไตรกระปอง
เฮ้ย คนมาหามาเนี่ย
เหงาแล้วอยู่นั่นคนเดียว
อยู่เฉยกันไม่ ไม่
<laughs> ทุกวันนี้ข้ามทางมาใช่ เริ่มกล้าแล้ว เนาะ
น้องตาม โอ้มึงจะมุดทำไมเนี่ย
ทอทงก็ทำความสะอาดกระบะนะครับ ก็ท้าย
มีเหล้ากินไหม
ยัง
ทำอะไรแล้ว เครียดไปถึงเนี่ยไม่อยากไปครับ ฟังไว้นะเมียไม่ได้ติดตามช่องนี้ไงฟังไว้นะกูไม่อยากไปส่งหมวกเลิกกันเถอะ
เนาะ <laughs>
ไปเสะว่าหัวหน้า เลยพวก
คลิปนี้อาจจะเงียบนะครับไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
มีอุปกรณ์คู่มือ
จุ๊จุ๊จุ๊ <laughs>
คิดถึงกล่อง ฮะ คิดถึงกล่องเดินเข้ามานาน
ได้กี่เที่ยว
7 เที่ยว
โอ้ได้เยอะแท้
อื่นได้20 กว่ามั้งผมมา
ว่า
สายแล้วก็ไปเติมน้ำมันเลย
ไอ้ต้องสองเที่ยว
นึกว่าเห็นตู้รถติดหินแถวแกไปเอาหินหรือเปล่าอ๋อพี่นอน
ไปเอาหิน
ไม่ใช่ แกเพิ่งตื่นนะแกตื่นตอนบ่ายอะ
นอนดึก
มันมีแต่สิ่งรถบรรทุกอันนี้สิ่งบาคาร่า
ฉลอด
พี่ดูผมกินดินยัง
เอากินอ่ะ เอา
อะไร
คิด
เซนเซอร์
เขาเตะยังไงถึงจะสะอาด
ไหน ไว้อย่างนี้แหละ ไว้พรุ่งนี้ตกหมดเลย เอาจริง
มันจะท้ายไว้มันลื่นเล่นแต่ได้ ว่าเราไม่ได้เอาท้ายมา
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ
ที่คนที่ชาติต้องการ
ดินเนี่ยไม่ค่อยติด
นะ
จะทำให้
อันนั้นรถซาเล้ง
ดูผมจะทำให้พี่ไม่ได้ลงคลิปหรอกคลิปเนี่ย
ทำไม ฮะ
เอาผมตะโกนใส่กีพี่กันลง
ลงเลยนะ
เข้าทางนี่
เจ้ายักษ์ท่อใหญ่ ท่อลาย 1 2 3 4 5 6 7 8ฝั่งโน้นนะครับ8จากฝั่งโน้นโอ้8 9 10 11 12 13 14โอ้ ท่อตั้ง14ท่ออ่ะนัด รถคันนี้ <laughs> เยอะ
ก็ให้แล้วนะ ให้แล้วนะครบไหม
ไม่ต้องงงเสียอะไรเสียเรือดำน้ำ
ครบไหม ก็ว่าผมให้แล้ว
ผมไม่ได้ตั๋วเที่ยวนั้น
ผมก็ได้21
แต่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 
จะเกิดใจตุ้มกินเลย
ฮะ ขี้เกียจวะ
ไอ้เราแสดงความดักให้ดูใช่ไหม
เอาให้เราแซะหน่อยดิ
นี่ต้องให้คนตักใส่อะมาเซะ
ถ้าวันนี้ผมมาแต่เช้าน่าจะหมดน้ำมัน
นาน ตักใส่ให้แล้วยังมาให้แซะอีก พี่แซะให้รอบหนึ่งสะอาดแล้วอ่ะ
สะอาด
มันแซะได้ข้างเดียวเนาะ
มันไปติดไอ้ขี้ตม
ตั้งใจทำต่อไป
เข้าใจ เที่ยงก่อน
อัดอัดอัด อัดอัดอัด
อ๋อ
ต้องลงอีกนิดหนึ่งแสะง่าย ลงอีกนิดหนึ่งแสะง่าย นั่นแหละ
มันเรื่องที่อยู่
มาดูจอมพลังเราน้อย ปรุย ปรุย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  วันนี้เราน้อยแจกตัวทั้งวันนะเหนื่อย
โอ้ จับไก่จุง แต่ปากเป็น
โอ้เช็คเที่ยวกันแล้ว สงสัยจะได้หลายครับมื้อนี้ เชื่อไอ้แดง หยุดหน่อย
พิจารณานะ
เอาตาตาเอา จับดีๆเออ จับไม่ได้เหรอจะเข้าไปดิ อันนี้ พี่จับให้ เอ
โอ้มาดูไอ้ตัวหนึ่งตายรู้ไหมนะตัวน่ะ
จ้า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 ครับ อยากขับรถดำไหม ขับไหม ไม่ขับหรอ
ไม่ขับมาเซะดินมา
เอาแสะดิน
นะ
แสะดิน
ไหม เซะไหม
แสะดินเลย เดี๋ยวล้มเลย
มันมอง
พรุ่งนี้ ก็คือเราบอก
ตาตาได้ไปโรงเรียน
พี่จูผมถอยชนดากรถพี่นิดหนึ่งแต่ผมเลยเปิดท้ายไว้
บอก ชั่วมากเลย อันนี้มาหนูเล่นไก่ ตรงตรง ตรง ตรงมานี่เร็ว
เอา
ตรงตรงตรง
แล้วพี่นี่ โดนอะไร
ไม่มาไม่มา นั่น
ดินนี่แหละ
ตีปีกเลย
ที่นู่นมันดินเหนียวเราตักเป็นก้อน
ตีปีกแล้วปุ๊บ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 อัดอัดอัด <laughs> ฮะ โน่น ขี้แล้ว
ไม่ฝนรอบคืนนี้เนาะ
ไม่ตกหรอก
คืนนี้ไม่ตกหรอกตกมาตี 5
โอ้ใครทำอะไร
งวดเท่าไหร่พี่
ฮะ ดูตานัดดิตานัดแซะดิน
งวดเท่าไหร่ นะพี่
ฮะ
งวดเท่าไหร่ ตอนนี้
7 ปีนโอ้
งวดละเท่าไหร่
เจ็ดอะไรนะ 7,000
งวดหนึ่งอะ ส่งกี่ปี
ส่ง45 ปี ของผม
45 ปีหรือ40
ครับ
ส่งกี่งวดพี่
ฮะ
กี่งวด
45
ส่ง4 ปี
อัดอัดอัด
ไม่ส่ง5 ปีส่ง
อัดอัดอัด
เก่งเลย
ครับสำหรับที่นี้บาย